ดูโจทย์ Matrix เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับสำหรับข้อสอบ A-level เขาบอกว่า Matrix A หน้าตาแบบนี้เมื่อ A เป็นจำนวนจริง แล้วก็ให้ Matrix เอกลักษณ์มานะครับ ถามว่า det A ลบ root สอง i คูณกับ โอ้โห คูณกันทั้ง สี่ ตัว สิ่งที่น้องต้องเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติของ det ก็คือมันจะมีสมบัติของ det อยู่ข้อหนึ่ง ก็คือถ้าสมมุติว่าหนูมี Matrix A B คูณกัน เราสามารถแจก det เข้าไปได้ในนี้จะกลายเป็น det A คูณด้วย det B ดังนั้นแปลว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้สำหรับโจทย์ข้อ ข้อนี้ น้องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งคูณ matrix ตรงนี้ใช่ไหมครับ หนูก็ใช้สมบัตินี้ได้เลย ว่าจากโจทย์ก็จะกลายเป็น det A ลบ root สอง i ครับ คูณ det A ลบ root สาม i คูณ det A ลบ root ห้า i คูณ det A ลบ root เจ็ด i ครับ มันก็คือประมาณนี้เลย เนอะประมาณนี้เลย พี่ป๊อปมีความเชื่อว่าเราไม่น่าจะต้องนั่งหาตั้งสี่ตัว เรารู้สึกว่าถ้าเราหาตัวหนึ่งได้ ตัวที่เหลือมันน่าจะลีลาเดียวกัน ครับ งั้นเรามาลองสร้าง matrix A ลบ root สอง i กันก่อนครับ อ่ะ A ลบ root สอง i A คืออะไร A ก็ลอกไปตัวเนี้ยครับ ก็จะเป็น A หนึ่งลบ A หนึ่งบวก A แล้วก็ลบ A ลบด้วย root สอง i ก็คือเอา root สองแจกเข้าไปคูณหมดเลย ทั้งสี่ตัวครับ root สองแจกเข้าไปหมดเลย ก็เป็น root สอง ศูนย์ ศูนย์ root สอง ครับ อ่ะ ลบครับ ตัวหน้าก็จะกลายเป็น a ลบ root สอง แล้วก็หนึ่งลบ a ไม่ได้ลบอะไรนะครับ แล้วก็หนึ่งบวก a ก็ไม่ได้ลบ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ลบด้วย ครับ อ่ะ ต่อมาเราจะมาหา det นะครับ determinant ของก้อนนี้ det ของ a ลบ root สอง i ครับ ก็หลักการหา det ก็คือคูณลงลบคูณขึ้น ใช่ไหมครับ คูณลงก็คือตัวนี้ คูณขึ้นก็คือตัวนี้ อ่ะ คูณลงก็จะกลายเป็น a ลบ root สอง ลบ a ลบ root สอง ลบคูณขึ้นก็หนึ่ง บวก a คูณหนึ่งลบ a ครับผม น้องสังเกตอะไรบางอย่างไหม ถ้าตัวเนี้ยพี่ป๊อปดึงติดลบหนึ่งออก ถ้าพี่ป๊อปดึงติดลบหนึ่งออกครับ ดึงติดลบหนึ่งออก สิ่งที่เราจะได้ก็น่าจะกลายเป็นลบ a ลบ root สอง จากตัวนี้ก็จะกลายเป็น a บวก root สอง ส่วนด้านหลังมันเข้าสูตรพหุนามอยู่แล้ว หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ถูกปะก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองคือหนึ่งลบหลังกำลังสองก็ a กำลังสอง ครับ อันนี้ก็หน้าลบหลังหน้าบวกหลังเนาะหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองได้ a กำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ รูทสองกำลังสองก็ได้สอง ครับ ก็จะเป็นลบด้วยหนึ่งลบ a กำลังสอง กระจายนะครับ ลบ a กำลังสองบวกสองลบหนึ่งบวก a กำลังสอง ก็จะสังเกตว่าตัวนี้ตัดกัน ก็ได้สองลบหนึ่งตอบหนึ่งครับ เมื่อเราเห็นตัวนี้ได้หนึ่ง เราเห็นตัวนี้ได้หนึ่งหนูอาจจะลองทำอีกตัวหนึ่งก็ได้ ก็คือทำตัวนี้ ครับ แต่ว่าถ้าน้องสังเกตดีๆ factor ที่มันมีผลก็คือตรงนี้ก็จะกลายเป็น root สาม root สาม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสาม ใช่ไหมครับลบสามก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่งก็จะได้สองโอ้ เวลาเจอแบบนี้ปุ๊บเราพอจะ predict ได้แล้วว่า สำหรับคำตอบของข้อนี้มันก็ควรจะเป็น ตัวแรกหนูได้หนึ่ง ตัวที่สอง สามลบหนึ่งได้สอง ตัวถัดไป ก็ต้องเป็นห้าลบหนึ่งได้สี่ ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ็ดลบหนึ่งได้หก ครับ ก็จะเป็นแปด หก สี่สิบแปดเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับก็ ฝึกดูไว้ละกันจะได้เก่งๆเวลาเจอโจทย์มากๆมันจะทำให้พวกเราเก่งขึ้นครับผม